สวัสดีครับก็กลับมาพบกับแอดอีกเช่นเคย วันนี้แอดมินก็ยังมีคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับธีราทรบุญมาทันนะครับ ที่โชว์ฟอร์มเก่งจนแฟนบอลเวียดนามนั้นเกลียดกันไม่ลงเลยครับ และล่าสุดนะครับโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมฮองอัญญาลาย ในลีกของเวียดนามนะครับก็ได้มาแสดงความยินดีกับธีราทรบุญมาทัน โดยโค้ชซิโก้นะครับก็โพสต์รูปภาพที่วิดีโอคอลไปหาธีราทรและธีราทรก็ยกมือไหว้ยิ้มแย้มกันอย่างมีความสุขครับ แต่ก็ทิ้งข้อความเป็นปริศนาเอาไว้นะครับ โดยโค้ชซิโก้พิมพ์ไปว่ายินดีด้วยนะน้อง ว่างๆมาดื่มกาแฟที่ฮองอัญญาลายกันนะ ก็จากโพสต์นี้นะครับ มีคนกดถูกใจถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย คน และมีความคิดเห็นมากกว่า สองร้อย ข้อความเลยทีเดียว มีคอมเมนต์ทั้งชาวไทยและชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆก็น่าจะเป็นข้อความของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ เราลองไปฟังกันเลยครับว่าแฟนบอลเวียดนามเขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรกนะครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ ระดับของธีราทรนั้นก็ห่างไกลจากทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้ว ที่ที่เขาสมควรไปเล่นนั้นก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลี คอมเมนต์ถัดไปเป็นเจ้าของบริษัทชาวเวียดนามเลยนะครับ ธีราทรเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและเฉียบคม ทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมืออาชีพมาโดยตลอด ผมหวังว่าทีมชาติไทยและเวียดนามจะได้ไปบอลโลก ผมหวังว่าทีมชาติไทยและเวียดนามจะได้ไปบอลโลก แล้วก็มีคอมเมนต์ชาวเวียดนามมาตอบกลับนะครับ ความสามารถแบบนี้คงไม่ได้เล่นในวีลีก เขาน่าจะยังเล่นเจลีกอยู่ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ธีราทรคือนักเตะระดับท็อปของเอเชีย ไม่ใช่ของอาเซียน ถัดไปเป็นของหญิงสาวชาวเวียดนามนะครับ เมืองไทยน่าอยู่จัง คอมเมนต์ถัดไปครับ ยินดีด้วยธีราทร คอมเมนต์ถัดไปครับ ผู้ชายคนนี้คือโลธามาเทอุสของเมืองไทย ถัดไปนะครับ ฉันมาจากเวียดนามและรักทีมเวียดนาม แต่ฉันก็ยังยอมรับว่าธีราทรของทีมชาติไทยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดของทีมชาติไทย และคอมเมนต์ถัดไปนะครับ ในเมื่อธีราทรเก่งมากก็ชวนมาเล่นซะเลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ว่าเป็นการดีครับโค้ชซิโก้ที่จะเชิญชายคนนี้มาเล่นให้กับฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ถัดไปครับ ต้องยอมรับว่าน้องเตะดีมาก ยินดีกับน้องธีราทรด้วย แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับแซวธีราทรนิดหน่อยครับ พอมาเล่นกองกลางแล้วเขาดูหล่อขึ้นเลยนะแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกทีนะครับ แต่ฉันคิดว่าเขาชอบล็อกบอลไว้กับตัวมากไปหน่อยนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ไปเตะที่ฮองอัญญาลายไหม คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ท่านประธานฮองอัญญาลายต้องติดต่อแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ในช่วงกลางฤดูกาลต้องนำเขามาเตะที่ฮองอัญญาลายให้ได้นะโค้ช สามสี่ คอมเมนต์มานี่เป็นการชวนธีราทรบุญมาทันไปที่ฮองอัญญาลายอย่างเดียวเลยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ ดูจากวิธีการเตะบอลไทยจะคล้ายญี่ปุ่นมาก มีเทคนิคดี ครองบอลดี ส่งบอลเร็ว ทีมชาติไทยไม่เพียงแต่จะชนะทีมชาติเวียดนามในแมตช์เท่านั้น แต่เขาชนะทั้งวิธีการด้วย แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทีมชาติไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียน เพราะว่าทีมชาติเวียดนามผู้เล่นฟอร์มตกไปเยอะ และเล่นแย่มากๆในปีนี้ เลยทำให้การเจอกับทีมชาติไทยเป็นงานยากมากๆ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกครั้งนะครับ ทีมชาติไทยชนะแค่หนึ่งนัด แต่ถ้านับผลงานก่อนปี สอง องพันยี่สิบสอง พวกเขาแพ้ตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม และฟุตบอลหญิง ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จมากมายในเอเชีย และทีมชาติไทยก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แถมยังเปลี่ยนโค้ชไปแล้วถึง สี่ คน แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ปีที่แล้วก็แพ้ไทยไป สองศูนย์ นะ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ยินดีด้วยกับธีราทร คอมเมนต์ถัดไปครับ การแข่งขันประจำหมู่บ้านของไทยผ่านไปแล้ว เอ เอฟ เอฟ คัพครั้งหน้า นักเตะไทยคงไม่อยากเล่นแล้ว คงเป็นแชมป์จนเบื่อ happy ไทยจากเวียดนาม เมนต์ถัดไปครับ ยินดีต้อนรับสู่ฮองอัญญาลาย ถัดไปครับ ชายคนนี้มีระดับมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดไปก็พิมพ์เป็นการสนทนาระหว่างซิโก้กับธีราทรเลยนะครับ ยินดีด้วยที่คว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้สำเร็จ และนำแชมป์กลับมาสู่ประเทศ และเป็นกัปตันที่ดีมากๆ ซิโก้กล่าว ขอบคุณครับ แต่มันยังไม่สมบูรณ์ครับ ธีราทรกล่าว มีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่สมบูรณ์ ซิโก้กล่าว ผมยังไม่ได้บอกดังวันฮาวเลยว่ามวยที่แท้จริงคืออะไร ปอลอมาสนุกกันเถอะธีราทร คอมเมนต์ถัดไปครับ ไปเล่นบอลเวียดนามกันเถอะ คอมเมนต์ถัดไปครับ จับเซ็นเลยโค้ช คอมเมนต์ถัดไปครับ โปรดกลับมาได้แล้วที่ฮองอัญญาลายโค้ชซิโก้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมอยากให้คุณมาเตะที่เวียดนามจะได้สนุกสนุก ถัดไปนะครับ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับธีราทรที่จะไปเล่นให้ฮองอัญญาลาย เพื่อที่เขาจะได้เล่นให้วีลีก แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเมียนมาด้วยนะครับ เขาเมนต์ไว้ว่ากิติศักดิ์เสนาเมืองกำลังชวนเขาธีราทรบุญมาทันให้มาเล่นให้กับฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ถัดไปครับธีราทรบุญมาทันคุณสุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ โค้ชพาเขากลับมาให้ได้นะ ถัดไปครับ ได้โปรดนำธีราทรกลับมายังฮองอัญญาลายด้วย please คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นหญิงสาวชาวเวียดนามนะครับที่มีผู้ติดตามถึง สี่พันห้าร้อย คน และก็แซวโกอุ้มด้วยนะครับ เธอเม้นไว้ว่าธีราทรนี่งานดีจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปครับ ไทยคู่ควรกับแชมป์ธีราทรคุณสุดยอดมากๆ และมีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ทีมชาติเวียดนามกำลังตกต่ำและเสียฟอร์ม เพราะความพ่ายแพ้ในปีนี้ ทำอย่างไรพวกเราถึงจะเก่งเหมือนเขา คอมเมนต์ถัดไปครับธีราทรเจ๋งจริงๆ ระดับต่างกันมาก เขาไปไกลมากแล้วจากอาเซียน ถัดไปนะครับ เขาเป็นนักเตะที่ดี ทีมไทยปีนี้แข็งแกร่งมาก สมควรคว้าแชมป์ยินดีด้วย ถัดไปนะครับ เนี่ยแหละระดับนักเตะเจลีก คอมเมนต์ถัดไปครับ ไปเวียดนามกันไหม คอมเมนต์ถัดไปครับ ได้โปรดกลับมาฮองอัญญาลายอาจารย์ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ การชนะครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดี หวังว่าโค้ชคงจะได้เคล็ดลับอะไรดีๆเช่นกัน คอมเมนต์ถัดไปนะครับ โค้ชซิโก้ ไหนๆก็ชวนธีราทรแล้ว ชวนเหงียนกวงไฮไปด้วยละกัน ชวนไปดื่มกาแฟที่ฮองอัญญาลายอ่ะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมว่าธีราทรอ่ะฉลาดกว่านักเตะของเราเยอะ และเขาก็แสดงให้เห็นว่าเรายังสู้เขาไม่ได้ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย ถัดไปนะครับ ยินดีด้วยกับทีมชาติไทยและโค้ชด้วยนะ คอมเมนต์ถัดไปครับฮองอัญญาลายได้คว้าตัวธีราทรมาแล้ว สุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ กิติศักดิ์เสนาเมืองก็ยังเป็นที่รักของนักเตะอยู่ดี ถัดไปครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์บอลไทยเบอร์หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถัดไปครับ ปีนี้เบอร์สามเล่นดีมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาหล่อมากเบอร์สาม คอมเมนต์ถัดไปครับ ท่านประธานทุ่มเลย คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ฉันไม่ชอบเขาเลย แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆ เขาทำได้ดีมากๆในปีนี้ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ การนำธีราทรกลับมาที่ฮองอัญญาลายนั้นดีที่สุดเสมอโค้ชซิโก้ ถัดไปครับฮองอัญญาลายควรเชิญคุณมาเล่นที่เวียดนาม คอมเมนต์ถัดไปก็เชียร์โค้ชซิโก้ให้เป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามเลยนะครับ ไปคุมทีมเวียดนามเถอะโค้ชได้โปรด คอมเมนต์ถัดไปนะครับธีราทรบุญมาทัน สมควรได้รับผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ เอฟ เอฟ ครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่ดีแล้วที่จะเซ็นสัญญากับธีราทรบุญมาทัน ถัดไปครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมาก คอมเมนต์ถัดไปครับธีราทรแบกทั้งทีม คอมเมนต์ถัดไปครับกิติศักดิ์เสนาเมือง ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเวียดนามแพ้ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ท่านประธานได้โปรดทุ่มเงินซื้อเขาเถอะ คอมเมนต์ถัดไปครับโค้ชซิโก้คุณฉลาดมากที่ชวนเขามากินกาแฟ คอมเมนต์ถัดไปครับ ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งตลอดกาล คอมเมนต์ถัดไปครับ หลังจากกินกาแฟเสร็จก็ปิดท้ายด้วยคาราบาว คอมเมนต์ถัดไปครับ ซื้อคนนี้เป็นแชมป์แน่ๆ ดึงธีราทรมาเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ หลอกล่อเขาไปก่อนโค้ชซิโก้ คอมเมนต์ถัดไปแล้วนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่อยู่คนละระดับกับเรา เราต้องยอมรับ แต่ผมก็หวังว่าจะเห็นเขากลับมาเล่นที่เวียดนาม ถัดไปครับ ชายคนนี้เพิ่งได้แชมป์จากประเทศญี่ปุ่น และตอนนี้เขาก็กลับบุรีรัมย์ แล้วเขาก็ได้แชมป์ที่บุรีรัมย์อีก และตอนนี้เขาก็อยู่ทีมชาติไทย แล้วเขาก็พาไทยเป็นแชมป์อีก ถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ บุญมาทันนี่มันดีงามจริงๆ นี่ก็คือส่วนหนึ่งจาก สองร้อย เม้นต์นะครับ ที่แอดมินนำมาฝาก โดยจะเห็นได้ว่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วแฟนบอลฮองอัญญาลายนั้นต้องการธีราทรมามากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าแอดจะนำข่าวสารบอลไทยนักเตะไทยและเอเชีย ที่พูดถึงทีมชาติไทยมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ